เรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงอีกครั้งนะคะเมื่อนักแสดงสาวพอลล่าเทเลอร์ค่ะประกาศยุติสถานะชีวิตคู่กับนักธุรกิจนะคะลูกครึ่งฮ่องกงอังกฤษเอ็ดเวิร์ดบัทเทอรี่นะคะหลังทั้งคู่ค่ะแต่งงานและใช้ชีวิตร่วมกันนานกว่า 12 ปี โดยพอลล่าเทเลอร์นะคะแล้วก็เอ็ดเวิร์ดบัทเทอรี่ค่ะมีลูกด้วยกัน 3 คน คือน้องไลล่า 11 ขวบนะคะน้องลูก้า 7 ขวบ แล้วก็น้องลูเอลล่านะคะ 4 ขวบ ซึ่งปัจจุบันนะคะเธอพักอาศัยอยู่ระหว่างประเทศไทยและก็ประเทศฮ่องกงค่ะ โดยพอลล่าเทเลอร์นะคะได้โพสต์แจ้งข่าวนี้ลงใน IG Story ค่ะ โดยระบุว่าวันนี้พอลล่าอยากจะบอกทุกคนว่าเอ็ดและพอลล่านะคะไม่ได้อยู่ในสถานะสามีภรรยามาสักระยะแล้วนะคะ แต่ความรักในความเป็นเพื่อน และความเป็นพ่อแม่ของเด็กๆยังอยู่ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจและให้กำลังใจให้กับครอบครัวเราเสมอนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีข้อความภาษาอังกฤษที่แปลได้ว่าด้วยใจที่หนักอึ้งฉันต้องการบอกว่าหลังจากผ่านเวลาและก็การพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วเอ็ดกับฉันได้ตัดสินใจที่จะเริ่มต้นบทใหม่ไม่ใช่ในฐานะสามีภรรยาอีกต่อไปมันเป็นการเดินทางที่ยอดเยี่ยมและเป็นการเดินทางที่ฉันจะขอบคุณเสมอและเราจะเป็นหนึ่งเดียวกันตลอดไปในการเลี้ยงดูลูกๆที่น่ารักของเราด้วยกัน ซึ่งจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะชาวเน็ตต่างตั้งคำถามนะคะถึงการเลิกราและก็คาใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวที่ดูรักกันและดูสมบูรณ์แบบมากๆไม่ว่าจะเป็นบางที่ถึงจุดอิ่มตัวกับคำว่าสามีภรรยาเข้าใจนะบางอย่างเวลามันผ่านไปมันตกผลึกแล้วได้เรียนรู้ว่าแยกกันดีกว่าที่จะใช้ชีวิตร่วมกันเป็นกำลังใจให้ค่ะชีวิตคู่ไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆสังเกตดูคู่ที่รักกันมากๆบางทีเลิกกันแบบช็อกโลกเลยคืออาจจะอดทนกันจนถึงที่สุดส่วนคู่ไหนเดี๋ยวดีเดี๋ยวทะเลาะกันกับอยู่กันยืนซะงั้นหรือมันจะได้ปรับความเข้าใจกันก็ไม่รู้เหมือนกันความเห็นส่วนตัว เข้าใจ feel เลยอะยิ่งมีลูกด้วยกันยิ่งตัดความสัมพันธ์ยากมีพร้อมทุกอย่างแต่จะมีบางอย่างที่ไปต่อไม่ได้ไม่ช้าก็เร็วคนที่อยู่ด้วยกันนานเขาทำกันยังไง ตกใจแต่เรื่องชีวิตคู่คนสองคนเท่านั้นที่จะรู้ดีที่สุดบีบมือชีพอลล่าคุณเอ็ดค่ะแล้วก็บีบมือตัวเองด้วยสภาพแต่ละคนที่เลิกคือนางฟ้าทั้งนั้น และก็อีกหนึ่งข้อความนะคะที่บอกว่าตกใจเลยอะเคยเห็นตามข่าวก็ดูว่าครอบครัวอบอุ่นมากเลยนะลูกๆน่ารักมากชีวิตก็ดูราบรื่นดี ทั้งนี้นะคะหากย้อนโพสต์สาวพอลล่าเทเลอร์ค่ะเมื่อ2วันก่อนเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพตัวเองนะคะพร้อมเผยข้อความเป็นภาษาอังกฤษใจความที่ว่าดวงตาที่แท้จริงรับรู้ถึงการโกหกที่แท้จริง แต่ถ้าว่านะคะจะเกี่ยวกับประเด็นเตียงหักหรือไม่นะคะคงต้องให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกทีซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะหากย้อนรอยชีวิตรักของสาวพอลล่ากับหนุ่มเอ็ดเวิร์ดนะคะนักธุรกิจลูกครึ่งฮ่องกงอังกฤษความรักของทั้งคู่นะคะเกิดจากที่พี่สาวของฝ่ายชายที่เป็นแม่สื่อให้มาพบกันโดยพบกันครั้งแรกนะคะทั้งคู่รู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่ของกันและกันทันทีโดยสาวพอลล่านะคะคบหากับเอ็ดเวิร์ดได้ปีกว่าๆฝ่ายหญิงก็ประกาศข่าวดีเตรียมสละโสดนะคะโดยจัดพิธีหมั้นต้นปี 2553 จดทะเบียนสมรสนะคะ 6 ธันวาคม 2563 และจัดพิธีฉลองมงคลสมรสในวันที่ 22 ธันวาคม 2553 ซึ่งในงานแต่งเอ็ดเวิร์ดนะคะได้เล่าว่ายากที่จะอธิบายความรู้สึกได้ตนมองหาคนแบบพอลล่ามานานดีใจที่ได้ใช้ชีวิตด้วยกัน การแต่งงานครั้งนี้เอ็ดเวิร์ดนะคะยังได้พูดคำว่าการแต่งงานครั้งนี้จะมีแค่ครั้งเดียว ขณะที่สาวพอลล่านะคะก็เผยว่ามีความสุขที่สุดที่วันนี้เจ้าบ่าวคือเอ็ดเวิร์ดนะคะมันเป็นคำอธิบายยากมากไม่มีในดิกชันนารีนะคะแต่เป็นแบบในหนังที่เจอกันแล้วก็ชอบกันเลย ซึ่งภายหลังจากการแต่งงานแล้วนะคะพอลล่าก็ได้ย้ายไปอยู่กับสามีที่ฮ่องกงจนมีลูกด้วยกัน 3 คน ก่อนจะย้ายไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะแล้วก็มีข่าวช็อกวงการบันเทิงประกาศเลิกรากันในที่สุดค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะเราแฟนคลับก็ทำได้แต่เพียงให้กำลังใจจริงๆนะคะ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นนะคะ ก็ต้องรอฟังจากปากสาวพอลล่าเท่านั้นค่ะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top Dara ด้วยนะคะ